ดื่มด่ำไปกับองุ่นน้ำทิพย์ที่เผยความลับภายในร่างกายคุณ ทุกหยดขององุ่นตรงเข้าสู่กระเพาะอาหารบ่มเพาะพลังชีวิต สารอาหารจากองุ่นกระจายไปทั่วร่างกาย จุดประกายพลังงานและความสดใสในทุกอณู องุ่นบำรุงสมอง นิวรอนส่องแสง ซินแนปเชื่อมโยง สร้างสรรค์ปัญญา ณ ระดับจุลภาค ลำไส้ของเรากำลังดูดซึมพลังงานจากองุ่นอย่างเต็มที่ เพื่อลำไส้ที่แข็งแรง องุ่นช่วยเสริมสร้างไมโครไบโอม ให้คุณมีสมดุลที่ดี สัมผัสพลังงานที่ล้นเหลือ องุ่นปลุกเร้าความสดชื่นจากภายใน แม้ว่าองุ่นจะมีประโยชน์ แต่บางครั้งก็อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้ การบริโภคมากเกินไปอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ควรบริโภคอย่างพอประมาณ โปรดระวัง สำหรับบางคนองุ่นอาจกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ทางผิวหนัง และหากบริโภคไม่เหมาะสม อาจนำไปสู่ความรู้สึกอ่อนล้าได้เช่นกัน